อยากรู้ไหมครับว่าวันนี้มีใครสักคนหนึ่งเขาคิดถึงเราหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรืออะไรยังไงอยากรู้ไหม เพราะว่าวันนี้เราจะมาส่องพลังงานกันนะครับว่าใครคิดถึงเรา คนที่คิดถึงเราเขามีพลังงานอย่างไร เป็นไปได้หลายอย่างมากเลยครับ เป็นไปได้ทั้งมีพลังงานของคนเก่า แฟนเก่าคนคุยเก่าที่คิดถึงเรา หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่แอบชอบเราคิดถึงเรา หรือมีใครสักคนหนึ่งที่เราเองอาจจะไม่เคยรู้จักเขาเลย เขาเองอาจจะไม่เคยรู้จักเราเลย แต่มีการอธิษฐานขอให้ได้พบเจอ และเขาก็คิดถึงเรา ใครอยากรู้ยกมือขึ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมมิบอกคุณไพ่ยิปซีนะครับ วันนี้เราจะมาส่องกันว่า ลักษณะของคนที่คิดถึงเราอยู่ในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ตั้งจิตดีๆ ตั้งสมาธิดี ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วเลือกไพ่กองที่เรียกเราได้เลย 1 2 และ 3 1 2 และ 3 นะครับผม ใครได้ไพ่กองไหนนะครับผมนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ 1 2 และ 3 นะครับนะ ไพ่กองไหนเรียกให้คอมเมนต์บอกไว้เลย ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกนะครับ อยากที่จะดูดวงส่วนตัว สามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ เพื่อที่จะไขพลังงานของคุณจริงๆ ว่าจริงๆแล้วคนที่เราคิดถึงเนี่ยจริงๆแล้วเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า ก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แอดไปบ้านเขียวกดเพิ่มเพื่อนเน้นย้ำนะครับแอดบ้านเขียวแอดไปบ้านเขียวแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วย หลายๆคนเนี่ยแอดไปแล้วไม่กดเพิ่มเพื่อนรายละเอียดใดๆจะไม่ขึ้นเลยนะครับ หรือตาม ID ตรงนี้ก็ได้ การดูดวงจะเกิดขึ้นที่บ้านเขียวอย่างเดียวเท่านั้น ตามบ้านเขียวที่เดียวเท่านั้นที่อื่นไม่มีการดูดวงให้ เพราะฉะนั้นคุณจะทักเข้ามาสอบถามอะไรบางอย่างก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วต้องแอดไปบ้านเขียวกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ เอาละมาไพ่กองที่1เราจะมาดูกันว่าพลังงานของคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขามีพลังงานอย่างไร ตรงกับคนที่คุณคิดไว้หรือเปล่ามาดูกัน ไพ่ใบที่1นะครับผมนะไพ่ Devil นะครับ ไพ่ Devil เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวคนเก่าๆที่จะวนย้อนกลับไปกลับมาหรืออะไรแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมหน้าไพ่ที่ขึ้นมาคนที่คิดถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณเนี่ยครับผมนะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าๆที่วนย้อนกลับไปกลับมา แต่นี้ขอขยายหน่อย อัศวินไม้ Judgment และ9ถ้วย โอเค ลักษณะของคนที่คิดถึงคุณคือคนที่คุณไม่สามารถที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกและความสัมพันธ์ได้ นะครับ ซึ่งคนคนนี้ครับผมไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ เขาไม่ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์สักทีไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ เหมือนจะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เน้นเรื่องของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ชัดเจน แต่ก็จะไม่สามารถที่จะหลุดหรือว่าจากเราไปไหนได้ ยังคิดถึงยังวนเวียนแต่ไม่ให้สถานะที่ชัดเจน เป็นอะไรบางอย่างที่คลุมเครือและคนคนนี้ครับเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ นึกถึงใครบ้างไหมครับคอมเมนต์บอกด้วยนะใครได้ไพ่กองที่1เอาล่ะต่อไปไพ่กองที่2มาดูซิว่ามีใครคิดถึงคุณไหม หน้าไพ่ The World จริงๆแล้วเนี่ยคุณแบบว่าชิลคุณหลุดพ้นจากเรื่องบางเรื่องมาได้แล้วนะเป็นยังไงต่อสามไม้มีอะไรบางอย่างที่เฝ้ารอ คู่รักแล้วให้ปิดท้าย คนที่คุณรักและคนที่รักคุณเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ แปลกนะคุณไม่ว่าสถานะวันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาแต่อยากจะบอกว่าเวลาที่คุณมีความรู้สึกที่จะรักใครอะครับเหมือนพลังงานนั้นน่ะเป็นพลังงานของความรักที่เขาก็ส่งกลับมาเช่นเดียวกันไม่แน่ใจว่าเขาเคยบอกคุณไหมไม่แน่ใจว่าสถานะของคุณเขาเป็นอย่างไรแต่เหมือนคุณรักใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นเขาเองก็รักคุณไม่ต่างกัน นะครับและหน้าไพ่ขึ้นเป็นไพ่สามไม้ของการรอคอยไพ่คู่รักและไพ่ชัยชนะ ถ้าความหมายโดยรวมกับคำถามตามหน้าไพ่ไพ่อยากจะบอกคุณว่าก็คนที่คุณรักไงเขารักคุณนะและเขาคิดถึงคุณด้วยนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก คิดถึงใครอ่ะ คิดถึงแฟนเหรอหรือยังไง แต่ละสถานบอกไม่ใช่แฟนมันแปลกมากเลยนะที่เขาเองก็รักคุณไม่ต่างจากคุณรักเขาเลย ยังไง อ่ะต่อไปไพ่ก้อนที่สามมาดูซิไพ่อยากที่จะบอกอะไร หน้าไพ่ราชาถ้วยหน้าไพ่ห้าไม้ หน้าไพ่ Temperance และ The Lover โอเคครับคนที่คิดถึงคุณอยู่คือคนที่เพิ่งตีกับคุณแล้วก็ทะเลาะกับคุณคนที่พยายามที่จะตีกับคุณมีปัญหาและทะเลาะกับคุณตลอดเวลาเดี๋ยวเขาเองก็กลับมาเดี๋ยวเขากลับมาดีทุกอย่างเหมือนเดิมแบบที่เคยเป็นมาเพราะคุณเองกับเขาทะเลาะกันหลายครั้งแล้วแล้วก็ดูเหมือนมีปัญหาใหญ่โตอะไรต่างๆหลายๆครั้งแล้วแต่ในทุกครั้งก็วนย้อนกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะยังมีความรักอยู่เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ถามว่าใครคิดถึงคุณคนที่คุณกำลังมีปัญหาด้วยและทะเลาะกับคุณนั่นแหละครับ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมสาเหตุเดียวที่เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เพราะ เขารักคุณครับด้วยไพ่ The Lover ที่ปิดท้ายไม่ว่าเขาจะบอกคุณหรือไม่ก็ตามเขาเองมีพลังงานความรู้สึกอะไรบางอย่างแบบนี้ให้กับคุณไม่แน่ใจว่าคุณอ่านออกไหมแต่ด้วยเหตุผลเดียวถ้าหากความสัมพันธ์นี้ทะเลาะแล้วกลับไปกลับมา มันมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกความสัมพันธ์นะครับผมส่วนใครที่อยากจะจองคิวอยากที่จะดูดวงส่วนตัวรีบทักมาได้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับก็ขอให้ทุกที่มีแต่ความคิดถึงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะครับ